เกิดขึ้นอีกแล้วนะกรณีที่เด็กช่างสองสถาบันเนี่ยเขาตีกันนะคะ
ครับ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยมีเป็น10อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมี2ไล่แทงกันบริเวณด้านหน้าสถาบันจนทำให้มีฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตล่าสุดตำรวจเตรียมออกหมายจับนะคะรู้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยมี9คนด้วยกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปดูวงจรปิดพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมช่วงวินาทีที่ฝั่งผู้เสียชีวิตใส่เสื้อสีขาวมากับเพื่อน2คนเท่านั้นนะ
นี่ ครับ
อีกฝั่งคู่อริกรูเข้ามาหาเลยนะคะบริเวณด้านหน้าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันค่ะวันที่ 26 มกราคมวันศุกร์ประมาณสัก 4 ทุ่มด้วยกันนี่นะกรูเข้ามาทำร้ายนะคะแล้วก็รุมแบบนี้จนทำให้นายวราวุธอายุ 25 ปีซึ่งเป็นนักศึกษาปวส.ปี 1 แผนกไฟฟ้าของเทคโนโลยีปทุมวันสาหัสเลยนะคะรปภ.มาเห็นปั๊บก็เข้ามาแจ้งกู้ภัยและพยายามจะช่วยเหลือแต่ในท้ายที่สุดช่วยไว้ไม่ได้ค่ะนายวราวุธนั้นเสียชีวิตนะคะ คดีนี้เนี่ยล่าสุดตำรวจนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 พลตำรวจตรีสามารถพรหมชาติบอกว่าความคืบหน้าเนี่ยกำลังเร่งขอศาลออกหมายจับ รู้ตัวแล้วที่ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยมี9คนค่ะอยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบยืนยันตัวตนนะคะย้ำว่าต้องทำให้เกิดความละเอียดรอบคอบและชัดเจนและบอกนะว่าเท่าที่ทราบตอนนี้เนี่ยมีผู้ร่วมก่อเหตุหนึ่งในนั้นนะคะบาดเจ็บนิ้วขาดด้วยจากการที่เขาตีกันเนี่ยนะยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโดยบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้มากกว่านี้แล้วเป็นเรื่องในสำนวนคดีบอกได้แค่ว่าคนที่ก่อเหตุทั้งหมดน่าจะเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย
ครับ อืม
กำลังประสานไปทางวิทยาลัยในการขอข้อมูลด้วยนะคะ ขณะที่ด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเองออกประกาศเลยค่ะคุณผู้ชม 28-30 มกราคมคณะวิศวะและสถาปัตยกรรมศาสตร์งดการเรียนการสอนในพื้นที่นี่ก็คือจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ โดยคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสำหรับสถาบันอุเทนถวายเนี่ยวันที่1 กุมภาพันธ์เดี๋ยวก็ต้องระมัดระวังกันอีกเพราะว่าเป็นวันสถาปนานะคะของสถาบันทำให้ในช่วงบ่ายที่ผ่านมา ตำรวจสน.ปทุมวันเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยแถวอคฟ.นะคะกระจายกำลังเลยเฝ้าระวังสังเกตการด้านหน้าสถาบันเทคโนปทุมวันและที่อุเทนถวายด้วยนะคะ1 กุมภาพันธ์นี้เขามีคำเรียกว่าวันบลูเดย์
ครับ
นะคะก็คือเป็นวันสถาปนาครบรอบ 90 ปีของอุเทนถวายนี่แหละตำรวจเตรียมพร้อมนะคะวางกำลังอุปกรณ์ป้องกันแบบครบมือเลยนะทั้งโล่เสื้อเกราะกระสุนยางจะวางไว้หลายจุดเลยนะคะบริเวณด้านหน้าเทคโนปทุมวันพระราม 1 บนสกายวอล์กยาวไปถึงสยามสเคปด้วยและทุกๆ 45 นาทีก็จะมีสายตรวจ 5 คันวนรอบเพื่อคอยสังเกตการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นค่ะ
ครับ ก็หวังว่าจะมีการแก้ไขปัญหานี้แบบยั่งยืนสักทีนะฮะชาวบ้านก็เบื่อนะว่าตีกันอยู่หลายสิบปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ